คำเตือน คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชักชวนส่งเสริมให้คนดูมาเล่นตามแต่อย่างใดเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับพบกับ สล็อต Dark เวอร์ชันสองนะครับ วันนี้ครับมาปั่นทุนครับด้วยทุน สองพันแปดร้อย บาทนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันครับ ก่อนดูคลิปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอ้โหนะครับตั้ง bet ไปเจ็ดสิบห้านะครับ เพราะเวลานี้หนึ่งร้อยห้าสิบไม่แตกนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้ combo สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห combo สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห ตอนนี้ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วนะครับ ตอนนี้ เอาอย่าไปอย่าไปนะครับ โอ้โห ไม่มานะครับ ผมไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาเล่นของผมนะครับ ก็ สิบเอ็ดโมงนะครับ เวลาเล่นของผมนะครับ เอาได้มาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังโอเคนะครับ ตอนนี้ก็มี สองพันเก้าร้อย นะ ได้กำไรมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เล่นการเล่นสล็อตนะครับ จะได้หรือเสียก็อยู่ที่ feature เข้านะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่า feature มันจะเข้าตอนไหนนะครับ งั้นก็ฝากกดไลค์ติดตามก็ด้วยนะครับ ติดตามช่องนะครับ ช่องใหม่นะครับผม โอ้โห ยังไม่มานะครับ ตอนนี้ โอ้โห อ่า ได้มาห้าสิบบาทเองนะ ไม่เป็นไรนะครับ ย้ำไปต่อนะครับ ย้ำไปเรื่อยๆนะครับ งาน handmade ครับ กดมือนะครับ ตอนนี้นะ โอ้โห เสียดายมากนะครับ ตอนนี้ โอ้โห สิงโตมาตัดนะครับ ไม่น่าเลยนะครับผม สิงโตไม่น่ามาตัดเลยนะครับ โอ้โห แบบนี้ โอ้โห แบบนี้ห้าร้อยกว่านะครับ โอ้โห กระจายเลยนะครับ ตอนนี้กระจายเลยนะ โอ้โห ได้มาหกร้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้มาอยู่นะครับ โอ้โห มามา ช่องสาม โอ้ ไม่มานะ มันชอบ มันชอบซ้อนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มันชอบซ้อนกันนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอา โอ้ มา ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะ ได้มาสองร้อยก็ดีนะครับผม ไปกันต่อนะ กดไปเรื่อยๆนะครับ ยาวๆนะครับ โอ้โห ช่องแรกเสียดายนะครับ ดาบ แม่งเอ้ย ดาบไม่มานะครับ ก็ย้ำไปต่อเลยนะครับผม ก็ย้ำไปต่อนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้ย เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ เจ็ดสิบห้าบาทก็ยังไม่มานะ อ๋อ ก็ยังอยู่ทุนอยู่นะครับผม อืม ได้อีกครับ ได้อีก ได้อีกครับผม ได้อีกครับ โอ้โห ได้อีกนะครับ ขอช่องสองมา โอ้โห มาเต็มแถวนะครับ โอ้โห เก้าร้อยบาทนะครับ เต็มแถว โอ้โห big win นะครับ หนึ่งพันยี่สิบห้าบาทนะครับ โอ้โห ได้ free spin ไปด้วยนะครับ เอา เดี๋ยวก็ปั่น free spin ครับ โอ้โห มา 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 เอาองุ่น เอา ได้มาอีกแล้วนะครับผม โอ้โห โอ้โห ไม่มา โอ้ย มาเจ็ดสิบห้านะครับ ได้อีกนะครับ ตกลงมาได้อยู่นะครับผม แบบนี้ยากแล้วนะครับ แบบนี้ยาก อ๋อ ใช่แล้วไม่ได้เลยนะครับ ได้มา หนึ่งพัน กว่านะครับ ได้มา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ยังไงก็ฝากกันติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะลงให้นะครับ